สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางมยุรีขุมลาค่ะ อยู่บ้านชมเจริญ ตำบลชมเจริญ อำเภอปากชม จังหวัดเลยค่ะ แต่ก่อนก็ไม่มีอะไรค่ะ มีแต่ความแห้งแล้ง มีแต่หิน ทีนี้ได้โครงการหลวงมาช่วย แล้วก็ฟื้นฟูได้ปลูกกล้วย ปลูกเลี้ยงปลา <laughs> ก็ได้ขายก็ดีแต่ก่อนมากค่ะ ตั้งแต่นพพสองสามมาช่วย ก็ชีวิตก็ดีขึ้น <laughs> ตามลำดับค่ะ น้ำก็ได้ใช้ได้ใช้ตลอดปี ก็ต้องขอขอบคุณหน่วยนปพสองสามมากค่ะ และหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาที่นำโครงการดีๆแบบนี้มาให้ เอามาให้พวกเราเยอะๆนะคะ <laughs> ขอบคุณค่ะ